สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพ วันนี้เราขอเสนอเบื้องหลังสมาร์ทโฟนหรูๆคือชีวิตแรงงานที่อาจไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามือถือคืออะไร ขอขอบคุณข้อมูลจาก Home News HK Daily Mail และ Spoke Dark TV เรียกได้ว่าเป็นปัจจัยที่ 5 ในการใช้ชีวิตประจำวันของผู้คนไปเสียแล้วนะครับ กับการที่ต้องมีสมาร์ทโฟนติดตัวไว้เพื่อความอุ่นใจในการติดต่อกับผู้อื่น และยิ่งในยุคที่อุปกรณ์ประเภทนี้ไม่ใช่ของแปลกใหม่ แถมยังมีราคาให้เลือกจับจ่ายได้ตามสะดวก จึงไม่แปลกที่ใครๆต่างก็อยากจะเป็นเจ้าของเครื่องมือสื่อสารชิ้นนี้ แม้ว่าจะไม่รู้เบื้องหลังการผลิตของมันเลยก็ตาม เบื้องหลังสมาร์ทโฟนหรูๆคือชีวิตแรงงานที่อาจไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามือถือคืออะไร หลายคนอาจคิดว่าการมีทรัพยากรอันอุดมสมบูรณ์นั้นคือข้อได้เปรียบ และเป็นอำนาจต่อรองที่ใครๆต่างก็ต้องยอมรับฟัง และทำให้ผู้คนในพื้นที่ได้เป็นเจ้าของทรัพยากรนั้นอย่างแท้จริง แต่จากข้อมูลของเว็บไซต์ Daily Mail ดูเหมือนความคิดที่ว่าอาจเป็นเพียงมายาคติที่สร้างกันขึ้นมาเท่านั้น เพราะยังมีคนอีกมากมายที่ต้องทำงานอาบเหงื่อต่างน้ำเพื่อขุดเอาทรัพยากรเหล่านั้นขึ้นมาสร้างเป็นสิ่งของที่พวกเขาไม่มีวันได้เป็นเจ้าของ จากแหล่งเหมืองแร่ลูวาวในประเทศคองโก ซึ่งเป็นแหล่งผลิตแร่สำคัญ Coltan ซึ่งเป็นส่วนประกอบที่จำเป็นอย่างมากในการผลิตตัว conductor ซึ่งทำหน้าที่ควบคุมพลังงานในอุปกรณ์ไอทีอย่างสมาร์ทโฟนที่เราใช้กัน ไม่ว่าจะของค่ายเล็กค่ายใหญ่ก็ตาม และนั่นก็เป็นหน้าที่ของแรงงานในเหมืองกว่า 1,400 ชีวิตที่ต้องขุดเอาแร่เหล่านี้ขึ้นมา อาจฟังดูไม่ใช่งานยาก แต่น่าเสียดายที่แรงงานเหล่านี้ไม่มีอุปกรณ์ไฮเทคอื่นๆมาใช้ในการขุดหาแร่ มีเพียงมือเปล่าๆกับจอบและเสียมเก่าๆที่ผู้ว่าจ้างนำมาให้ และมีผู้ควบคุมคอยดูแลการทำงานตั้งแต่การขุด การนำแร่ใส่กระบอก และการแบกไปยังโรงเก็บ โดยที่ทุกขั้นตอนเกิดขึ้นท่ามกลางแดดที่ร้อนระอุ และกินเวลาทำงานมากถึง 12 ชั่วโมงต่อวัน ในขณะที่ค่าจ้างของพวกเขานั้นกลับน้อยยิ่งกว่าแร่ที่พวกเขาแบกมันไปเก็บเสียอีก มาถึงตรงนี้หลายคนอาจตั้งคำถามว่าแล้วเราจำเป็นต้องรู้ไหม งานนี้ ก็คงต้องบอกว่ารู้ไว้ก็ดีเพราะสาเหตุที่ทำให้วงจรการใช้แรงงานนี้ยังไม่หมดไปง่ายๆเพราะการผลิตสมาร์ทโฟนรุ่นแล้วรุ่นเล่าออกมาแบบไม่มีทีท่าว่าจะสิ้นสุดแถมคนจำนวนมากก็ยังนิยมเปลี่ยนมือถือใหม่เพื่อให้เข้ากับกระแสสังคมซึ่งนั่นแปลว่าความต้องการแร่ Coltan ก็ยังคงมีต่อไปอย่างไม่สิ้นสุด แม้บริษัทไอทียักษ์ใหญ่และเจ้าของแบรนด์มือถือหลายค่ายจะมีท่าทียอมรับต่อปัญหาที่เกิดขึ้นและแสดงความกังวลต่อปัญหาดังกล่าวแต่นั่นคงไม่ช่วยให้ความเป็นอยู่ของคนงานที่หาแร่มาสร้างสมาร์ทโฟนสุขสบายขึ้นแม้แต่นิดเดียว